ในช่วงเวลาหลายวันมานี้ครับ ประเทศไทยเราก็ผนึกกำลังกันหลายๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร ฝ่ายการเมืองนะฮะได้ร่วมมือกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ยาเสพติดนะครับการค้ามนุษย์ ซึ่งทางไทยก็ได้ถูกมองว่าเป็นทางผ่านสำคัญ ที่ก่อเกิดอาชญากรรมเหล่านี้ สวัสดีครับ มาพบกันแล้วกับผมนะครับ บุญเหลือ Channel รีวิวนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาไล่เรียงกันถึงการรายงานข่าวนะครับ ที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นกระแสร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับ ในเรื่องของการปราบปรามนะการทำผิดกฎหมาย ที่ประเทศไทยมีนโยบายอยู่ในขณะนี้นะครับ ล่าสุดปรากฏว่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องแรกนั้นนะครับ ในช่วงที่หลายวันที่ผ่านมานะครับ ก็คือเรื่องของกะเหรี่ยงนะครับ BGF โดยผู้นำกะเหรี่ยงหม่องชิตตูนะได้ร่อนหนังสือนะฮะถึงรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ภูมิธรรมนะว่าจะให้ความร่วมมือนะครับ ทุกกรณีนะฮะกับทางการไทยนะครับเนื่องจากนะฮะมาตรการของไทยนะครับ ได้ไปกดดันบีบคั้นนะครับนะฮะให้เขาได้เกิดความเดือดร้อนนะครับ ในเรื่องของการตัดไฟการตัดสัญญาณเน็ต และก็งานงดส่งน้ำมันข้ามไปยังฝั่งพม่านะครับ โดยในหนังสือที่หม่องชิตตู่ได้ร่อนมาถึงรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยนั้นก็มีอยู่สามข้อนะหลักๆด้วยกันนะครับเรามาดูกันอีกครับว่าข้อแรกนะครับเขาบอกว่านะครับจะปราบปรามการค้ามนุษย์และคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไปนะครับข้อที่สองเขาบอกว่าเขาจะส่งเหยื่อนะกลับประเทศนะฮะนะฮะต้นทางนะครับก็คือจะส่งมาที่ประเทศไทยเรานี้แหละนะครับ ในวันที่สิบห้ากันยายนนี้เขาก็จะส่งผ่านมาทางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมานะครับ แห่งที่สองนะครับ และข้อที่สามเขาบอกว่าเขาก็ขอความร่วมมือนะครับกับทางการไทยนะซึ่งขอคำแนะนำจากประเทศไทยเรานี้แหละให้การช่วยเหลือในเรื่องการดำเนินการในเรื่องเหล่านี้นะขอให้ดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ให้ทางการไทยช่วยเหลือให้ราบรื่นด้วยนะครับ ซึ่ง ก็เป็นการออกมานะอย่างเป็นทางการนะของ ผู้นำ BGF นะหม่องชิตตู่ นะกองกำลัง BGF นี้ก็เป็นกองกำลังที่อยู่ทางฝั่งของพม่านะ ดูแลนะในส่วนของบริเวณแถบ ชายแดนนะฮะเมียวดีนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าครับ ทางกองกำลัง BGF นี้หรือหม่องชิตตู่นี้ จะมีความรู้สึกช้าเกินไปหรือไม่นะฮะ เพราะว่าทางการไทยนะได้ดำเนินมาตรการอย่างเข้มงวดเข้มข้นนะครับ นะแต่ก่อนการมานั้นนะครับประเทศไทยก็ให้ขอความร่วมมือในเรื่องการ ตรวจสอบและเรื่องการ ให้การดำเนินการเรื่องของคอลเซ็นเตอร์นี้มาโดยตลอดนะ เขาก็รู้สึกว่าเขาจะเมินเฉยนะครับและไม่ปฏิบัติตามนะ พอทางประเทศไทยเรามีนโยบายนะอย่างเข้มงวด นะตัดไฟฟ้า ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็ ตัดการ งดการส่งน้ำมันไป ให้ทางฝั่งพม่านั้นก็ ดิ้นเป็นการใหญ่ครับ นะล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมมีข่าวต่อเนื่องนะครับว่าทางการ ของประเทศอาร์เจนตินานะฮะได้ออกหมายจับนะฮะ ลูกพี่ของหม่องชิตู่นะครับ ซึ่งหม่องชิตู่ก็มีความสนิทสนมกับผู้นำ คือหมิ่นออนไลน์นั่นเองนะครับ ทางการอาร์เจนตินาได้ออกหมายจับนะฮะมินออนไลน์นะฮะ แล้วก็รวมทั้งนายทหารนะ หลายคนนะเชื่อมโยงกับ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะโรฮิงญานะครับรวมทั้งนะทหารที่ระดับสูง ก็หลายสิบนายก็แล้วกันนะครับโดยทหารระดับสูงนั้นมีชื่อว่าพลเอกซอวินนะซึ่งเป็น รองผู้บัญชาการทหารนะ ถัดจากมินออนไลน์นั่นเองนะครับ จากข่าวนี้นะครับก็เป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะจากองค์กรโรฮิงญานะครับแห่งเมียนมา แห่งสหราชอาณาจักรครับหรือชื่อย่อว่า บี อาร์ โอ ยู เค นะครับ ต่อมาครับล่าสุดนะครับเรามาพูดถึงนะทางบ้านเรา นะฮะทาง ดี เอส ไอ นะครับล่าสุดนะครับเป็นข่าวมานะครับเมื่อช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ดี เอส ไอ ได้เอาข้อมูลนะครับในเรื่องของหมายจับนะมิน หม่องชิตตู่นะครับเข้าไป ร่วมหารือกับ อัยการสูงสุดนะฮะทั้งอัยการสูงสุดนะฮะก็ สดๆร้อนๆนะครับก็ได้ออกมานะบอกไว้นะครับว่าการออกหมายจับนะ หม่องชิตตู่นั้นนะครับยังหลักฐานยังไม่เพียงพอ นะครับก็เบรก ดี เอส ไอ ไว้นะเดี๋ยวให้ ดี เอส ไอ ไปรวบรวมหลักฐานมาเพิ่มขึ้นซึ่งในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ นะก็ขอให้ ดี เอส ไอ นำหลักฐานมาเพิ่มเติมเข้าไปนะหากหลักฐานเพียงพอนะมาร่วมพูดคุยกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั้น ก็จะ ดูหลักฐานถ้าเพียงพอแล้วก็จะยื่นออกหมายจับต่อไปนะครับ อันนี้เป็นข่าวล่าสุดนะครับ ทีนี้เราก็เฝ้าติดตามนะการทำงานของ ดี เอส ไอ มาโดยตลอด ซึ่ง ก็ ก็ดีนะฮะที่ทาง ดี เอส ไอ ได้กระตือรือร้นนะฮะในเรื่องของ การนำเสนอหมายจับนี้ซึ่งหมายจับนี้ก็เป็นหมายจับที่ที่เป็นข้อมูลหลักฐานนะครับ ตั้งแต่ นานมาแล้วเป็นเรื่องเก่านะฮะแต่ว่ามานำเสนอตอนนี้ก็ยังคิดว่ายังยังไม่สายเกินไปนะนะที่จะทำเพราะว่าเป็นเป็นผลนะทำให้ หม่องชิตู่นั้นนะครับ อาจจะโดนจำกัดพื้นที่นะถ้า พื้นที่ในการเคลื่อนไหวนะครับ ระหว่างไทยกับ เมียนมานะครับ ก็ซึ่ง เราจะต้องเฝ้าดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นมวยล้มต้มคนดูไหมนะครับ หากเป็นไปตามที่ดีได้ไอได้นำเสนอนะออกหมายจับได้นะซึ่งก็จะทำให้เส้นทางในการทำงานของหม่องชิตู่ระหว่างไทยกับพม่าหรือการเคลื่อนไหวในกิจกรรมเกี่ยวกับ สิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้ก็ถูกจับตามองจากการทางการไทยอยู่ และก็จากหลายๆประเทศที่คว่ำบาตรนะหม่องชิตู่ผู้นำ บี จี เอฟ คนนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นการดีนะครับ ถ้าหมายจับนั้นออกนะครับ และล่าสุดนะครับ เราย้อนกลับมาดูนะเรื่องของเอ่อทางหม่องชิตู่ ได้ดำเนินการนะส่ง ผู้ที่เป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งก็ได้ส่งมาแล้วครับในช่วงเมื่อสองวันที่ผ่านมานี้ก็คือนะเป็นข่าวนะฮะว่าทาง บี จี เอฟ ก็ได้ส่งชุดแรกนะที่เป็นชุดที่ เหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ประมาณสองร้อย สองร้อยหกสิบกว่าคนนะสองร้อยหกสิบคนนะครับ ข้ามฝั่งนะมายังประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งเหยื่อเหล่านี้เป็นเหยื่อนะจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะ ที่ถูกปล่อยออกมานี้นะครับจำนวนมากทีเดียวนะครับ ซึ่งการส่งกลับเข้ามาไทยในครั้งนี้นะครับ ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ นะทางฝ่ายตม นะก็จะต้องทำการคัดกรองนะฮะเหยื่อ นะที่ส่งกลับคืนมานะทางฝั่งของเรานะดำเนินการทางกฎหมาย และเราก็จะคัดกรองอย่าง รีบด่วน และก็จะส่งกลับสู่ต้นทางประเทศถ้าเป็น เหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ซึ่ง เท่าที่ ติดตามข่าวนะว่าทางการจีนก็ได้บอกไปว่าเหยื่อนะครับที่ส่งมานี้มีทั้งเหยื่อที่เป็นเหยื่อจริงๆนะกับเหยื่อที่ ที่อาสาสมัครนะเข้าไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เหยื่อที่เป็นเหยื่อจริงๆนั้นมีประมาณประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ นะฮะ มากน้อยกว่านะครับเหยื่อที่ ต้องการไปทำงานกับอย่างแก๊งแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่าจริงๆนะครับ ซึ่งในรายละเอียดนะทางตำรวจนะครับ หรือตมนะตำรวจ ตรวจสอบคนเข้าเมืองนะฮะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ได้แจ้งไปว่านะครับจำนวนเหยื่อนะที่เป็น สมัครใจจริงๆไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะมีตั้งถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือเป็นเหยื่อที่ถูกล่อลวงไปนะฮะดังนั้นประเทศไทยเรานะต้องมีมาตรการในการคัดกรองอย่างเข้มข้น นะใครที่ทำความผิดนะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆนะต้องเอา กฎหมายเข้าไปเล่นงานให้ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็ในส่วนของผู้ที่สมัครใจไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองเมียวดีนั้นบางกลุ่มที่ไปนั้นนะครับ ก็ไปทำงานในลักษณะของ บ่อนคาสิโนและก็โรงแรมนะสถานบันเทิงหรือบริษัทห้างร้านนะที่อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับจึงต้องสแกนให้ละเอียดนะฮะ แยกออกระหว่างผู้ที่เป็นเหยื่อที่แท้จริงกับผู้ที่สมัครใจไปเป็นเป็นเหยื่อนะครับไปเป็นเหยื่อนะครับจำนวน สองร้อยหกสิบ คนที่รับเข้ามานะฮะจะต้อง มีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับกับการค้ามนุษย์นะครับด้วยนะครับซึ่งทางการ จีนก็ได้ให้ข้อมูลมานะครับ ครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ดูและที่ชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยครับแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยครับขอบคุณมากครับมาพบกันใหม่อีกครับ สำหรับ คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ